สวัสดีครับ วันนี้พบกับครูโอ๊ตอีกแล้วนะครับ กับคาบเรียนนะครับ วิชาวิทยาการคำนวณนะครับสำหรับป .หก ของเราวันนี้ยังอยู่กับไวรัสคอมพิวเตอร์เหมือนเดิมนะครับ แต่คราวที่แล้วเนี่ยโค้ชได้แนะนำไวรัสที่มันมีความสามารถเพียงพอที่จะเข้ามาอยู่ในคอมพิวเตอร์เรานะครับโค้ชก็ได้บอกไปมีไวรัสประเภทนู้นประเภทนี้ทำหน้าที่แบบไหนเข้ามาด้วยวิธีไหนได้บ้างนะครับ ส่วนวันนี้เราจะอยู่กับวิธีการป้องกันไวรัสนะเขาจริงคราวที่แล้วเนี่ยพูดวิธีการป้องกันไวรัสเนี่ยเบื้องต้นมาแล้วนะครับ คราวนี้เราจะมาเจาะลึกกันนะครับว่าไวรัสเนี่ยพอมันเข้ามาในเครื่องเราเนี่ยหรือการที่เราป้องกันไม่ให้มันเข้ามาเนี่ยเราทำอย่างไรได้บ้างนะครับ เอาไปดูกันนะวันนี้ค่อนข้างจะละเอียดกว่าคราวที่แล้วนะครับอ่ะไวรัสคอมพิวเตอร์สองนะครับไวรัสสองแต่ไม่น่าจะไม่เยอะไม่เยอะไม่ยากไม่เยอะเท่าไหร่นะครับเอาสำหรับเรื่องไวรัสนี่โค้ชเก็บคะแนนไปแล้วรอบหนึ่งเนาะรอบนี้อาจจะไม่มีการบ้านนะครับอ่ะไวรัสนะครับ เชื่อว่าคงไม่มีใครอยากเข้ามายุ่งเกี่ยวด้วยแน่นอนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไวรัสโควิด หรือไวรัสคอมพิวเตอร์ก็แล้วแต่นะครับ เราจึงควรหาสิ่งที่เรียกว่าแอนตี้ไวรัสนะครับ มาป้องกันคอมพิวเตอร์ของเรานะนะเพราะพอพอเรามีแอนตี้ไวรัสคนจริงมันเป็นโปรแกรมนะลูกนะเป็นเป็นโปรแกรมหนึ่งที่สามารถจะค้นหาไวรัสเจอ และก็ทำความสะอาดเครื่องของเราได้นะครับ หากเรารู้จักวิธีป้องกันนะครับ ก็มันก็สามารถหลีกเลี่ยงโอกาสที่จะติดไวรัสได้นะครับ ขั้นตอนเอ้ไม่ใช่ขั้นตอนแรกวิธีแรกนะครับ คือการติดตั้งโปรแกรมป้องกันไวรัส และอัปเดตมันอยู่เสมอนะครับ นั่นคือที่โค้ชบอกว่าแอนตี้ไวรัสนั่นเองนะครับแอนตี้ไวรัสมันมีหลายโปรแกรมนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Norton นะ แอนตี้แอนตี้วิสนะ มีหลากหลายอ่ะเดี๋ยวโค้ช search ให้ดูเลยอ่ะนะครับโค้ชดูเนี่ยนะครับ ความจริงโปรแกรมมันโปรแกรมขจัดไวรัสมันเยอะมากนะครับนะ เนี่ยที่เราเห็นเนี่ยคือเป็นโปรแกรมที่ใช้กำจัดไวรัสได้หมดเลยนะครับนะเนี่ยอ่าอาวีรานะครับนะ วี เอ จี อ่า Norton นี่ที่โค้ชบอกเมื่อกี้ Mac McAfee นะครับ อะไรเนี่ยได้หมดเลยนะครับ พวกเนี้ยนะอะวาอะอะอาวาร์อะไรเนี่ยนะครับ ใช้ได้หมดเลย ถ้าเรามีคอมเป็นของตัวเองสักเครื่องหนึ่งนะลูกนะ ก็ให้หาโปรแกรมเหล่านี้ติดเครื่องไว้ นะครับ หาติดเครื่องไว้ โดยที่ เราไม่รู้หรอกว่าวันหนึ่งเนี่ยมันจะเข้ามาสู่เข้ามาสู่คอมเราเมื่อไหร่นะครับ อาจจะมาตามงานหรือมาจากอีเมลอะไรก็แล้วแต่ แต่เราต้องมีโปรแกรมพวกนี้ติดไว้นะครับ และ โปรแกรมพวกนี้พอมันขึ้นเป็นขึ้นชื่อว่าเป็นโปรแกรมถูกไหม มันต้องมีการอัปเดตอยู่เสมอ ไม่ว่าจะเป็นเหมือนเกมที่เราเล่นทุกวันนี้ เกมก็ถือเป็นโปรแกรมหนึ่งถูกไหมเราก็ต้องอัปเดตอยู่สม่ำเสมอถูกไหมครับ อ่าต้องมีการอ่าติดตั้งโปรแกรมที่เหมาะสมนะครับ สร้างอ่าสร้าง emergency disk เพื่อป้องอ่าเพื่อใช้ในการกู้ระบบนะครับ คือมันคือการ อ่าเป็นแผ่นข้อมูลสำรองนะ อัปเดตนะครับ อัปเดตข้อมูลไวรัสของโปรแกรมทุกวันหรือทุกครั้งที่ใช้โปรแกรมนะครับ หรือบางทีนะเดี๋ยวนี้มันจะแจ้งเตือนมาให้เรานะว่าเออถึงถึงช่วงอัปเดตแล้วนะ แล้วก็แล้วก็อัปเดตนะครับ ตรวจหาไวรัสทุกครั้งก่อนเปิดไฟล์หรือแผ่นนะครับ อ่าเปิดใช้งาน Auto Treat นะครับ ก็มันจะมันเป็นโปรแกรมสนับสนุนเวลามันเป็นโปรแกรมที่ เวลามีไวรัสเนี่ยมันก็จะสแกนให้เลยอัตโนมัติอะไรประมาณนี้นะครับ ตรวจสอบหาไวรัสทุกครั้งก่อนเปิดไฟล์จากแผ่นหรือสื่อบันทึกข้อมูลนะครับ ใช้โปรแกรมเพื่อตรวจหาไวรัสบนเครื่องอย่างน้อยหนึ่งครั้งต่อสัปดาห์นะครับ อย่างน้อยนะ หรือบางทีอาจจะเป็นทุกครั้งที่ใช้โปรแกรมก็ได้นะครับ หรือบางทีมันก็มีเตือนให้เราอัปเดต นะ ไอไอไอโปรแกรมตรวจหาไวรัสเนี่ยมันก็จะสแกนปุ๊บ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 มาใช้เวลานิดนึงนะครับ ใช้เวลาประมาณเปิดครั้งหนึ่งเนี่ยถ้าใช้เราถ้าเราใช้ในการสแกนทั้งเครื่องอาจใช้เวลาประมาณสิบยี่สิบนาทีประมาณนี้นะ ติดตั้งโปรแกรมอุดช่องโหว่นะครับ โดยการอัปเดตซอฟต์แวร์นะครับ โปรแกรมประยุกต์ต่างๆ ให้ใหม่อยู่เสมอ นะครับ เพราะโปรแกรมพวกนี้ถ้ามันเก่าเวอร์ชันเก่าเนี่ยก็มีมีช่องโหว่ให้ไวรัสเข้ามาได้นะครับ ระวังภัยจากการเปิดไฟล์หรือจากสื่อบันทึกข้อมูลต่างๆ เช่นแผ่นดิสก์แผ่น ซี ดี แผ่น ดี วี ดี พวกนี้พวกพวกนี้นะครับ เราอาจจะไม่ค่อยได้ใช้แล้วปัจจุบันนี้คอมรุ่นใหม่ๆ ไม่ค่อยมีช่องช่อง ซี ดี แล้วนะ เพราะเราใช้มันน้อยลงแล้วนะครับ ทุกวันนี้เราใช้ส่งข้อมูลกันทางออนไลน์ ก็ป้องกันการติดไวรัสได้นะครับ สแกนหาไวรัสจากสื่อบันทึกข้อมูลทุกครั้งนะครับ ไอ้เจ้าแผ่นพวกนี้นะ หรือ ยู เอส บี ก็แล้วแต่นะครับ เราต้องสแกนก่อนนะครับ ก่อนเปิด ถ้าต้องใช้จริงๆนะ ไม่ควรเปิดไฟล์นามสกุลแปลกๆนะครับ ถ้าเป็น อ่า อย่างที่โค้ชบอกว่า ดอท อี เอ็กซ์ อี แบบนี้นะ ดอท เอส เอ อาร์ นะครับ หรือพวกนี้นะครับ เป็นตระกูลแปลกๆนะ ก็ไม่ควรไปเปิดมันนะครับ ลบทิ้งนะ ลบทิ้งได้ ลบทิ้งไปเลยนะครับ ไม่ใช้สื่อข้อมูลที่ไม่ทราบแหล่งที่มานะครับ เราควรรู้ก่อนว่าข้อมูลที่ส่งมาให้เราเนี่ยมาจากไหน ใครส่งมานะครับ ถ้าไม่รู้ใครส่งมาก็อย่าไปเปิดนะ ตระหนักถึงความเสี่ยงของไฟล์ที่จะดาวน์โหลดมานะครับ ตระหนักคือเราต้องทีนี้เป็นเรื่องของการเตือนตัวเองแล้วนะครับ ว่าอะไรควรเปิดอะไรไม่ควรเปิดนะครับ ไม่ควรเปิดไฟล์ที่แนบมากับโปรแกรมที่ใช้สนทนา เช่น อ่า ไอ ซี คิว เอ็ม เอส เอ็น นะครับ หรือแลกเปลี่ยนไฟล์ แต่โปรแกรมเหล่านี้ปกติเดี๋ยวนี้ก็ไม่ค่อยได้ใช้แหละ ไอ ซี คิว เอ็ม เอส เอ็น เมื่อก่อนเป็นโปรแกรมที่ใช้ใช้คุยนะครับ ใช้แชท แต่เดี๋ยวนี้เราใช้ Facebook แล้วถูกไหม ก็มันไม่ใช่โปรแกรมแล้ว มันเหมือนเป็นเว็บแล้ว มันก็ไม่ค่อยจะเสี่ยงไวรัสเท่าไหร่แล้วนะครับ อ่า เป็นโปรแกรมที่ไม่ได้ตรวจสอบแหล่งที่มาเหล่าไอไฟล์เหล่านี้นะครับ ก็เหมือนที่บอกไป ไอ เอ็กซ์ อี ไอ อี เอ็กซ์ อี หรือ พี ไอ เอฟ พวกนี้นะครับ ไม่ควรเปิดเลยนะครับ ไม่ควรเข้าเว็บไซต์ที่มากับอีเมลนะครับ หรือโปรแกรมสนทนา พวกนี้บางทีมันจะมีแนบเว็บไซต์มาให้เรากดนะ มันจะมาพวกมามากับโฆษณาอะไรอย่างเงี้ย พอกดปุ๊บไวรัสเข้าเครื่องทันทีเลย อย่าไปกดนะครับ ควรระวังระมัดระวังการใช้อีเมลก็สืบเนื่องมาจากข้อเมื่อสักครู่นี้นะครับ เพราะอีเมลเนี่ยบางทีเขาส่งแนบไฟล์มาไฟล์ที่เขาส่งมาเนี่ย เป็นเป็นไฟล์ไวรัสเลยนะครับนะ ก็ต้องระวังนะครับ อย่างที่บอกต้องรู้ที่มาว่าถ้าเพื่อนส่งมาครูส่งมาอะไรอย่างเงี้ยรู้เปิดได้ แต่ถ้าไม่รู้ที่มาเนี่ยบางทีก็อาจจะเป็นไวรัสก็ได้นะครับ อย่าเปิดอ่านอีเมลที่มี subject เป็นข้อความจูงใจนะครับ หนึ่งคือไม่รู้ที่มา สองเป็นข้อความจูงใจ พวกเว็บพนันเว็บอะไรพวกนี้ที่เขายัดใส่อีเมลเรามาอย่าไปเปิด ลบอีเมลที่ไม่ทราบแหล่งที่มาทิ้งไปเลยนะครับ เพื่อตัดปัญหาทั้งปวงนะ และที่สำคัญในการป้องกันไวรัสเลยสำรองข้อมูลไว้เสมอ ถ้ารู้ว่าข้อมูลนั้นสำคัญ เช่นโค้ชกำลังทำทำเอ่อทำคลิปในการสอนพวกเราอยู่ แล้วข้อมูลนี้มันสำคัญถูกไหมโค้ชก็ต้องบันทึกอันเนี้ยซ้ำไว้ในเว็บอีกที่หนึ่ง อย่างโค้ชเนี่ยบันทึกไว้ใน YouTube เนี่ยที่ที่ที่พวกเธอดู YouTube กันอยู่เนี่ยมันโค้ชบันทึกไว้ เวลาโค้ชจะใช้คลิปนี้โค้ชก็โหลดมาจาก YouTube ได้เลยถูกไหมครับ อ่า เนี่ยก็เราบันสำรองข้อมูลไว้ในออนไลน์ได้เสมอสมัยนี้นะ ถ้าสงสัยว่าเครื่องติดไวรัสและไม่สามารถดำเนินการให้สอบถามเจ้าหน้าที่ที่ดูแลระบบเกี่ยวกับที่นั้นนะครับ เช่นเราไปใช้คอมของโรงเรียนที่เราไปเรียนมัธยมหรือไปเรียนมหาลัยก็รู้สงสัยว่าเครื่องนั้นติดไวรัสหรือเปล่าเราก็สอบถามเจ้าหน้าที่เขาก่อนเผื่อเราจะเอาแฟลชไดรฟ์ของเราไปเสียบอะไรแบบนี้นะครับเผื่อเราจะดึงข้อมูลมาใส่เครื่องเราอะไรแบบนี้ ประมาณนี้นะครับสำหรับเรื่องการป้องกันไวรัสนะครับ ก็มีประมาณนี้นะครับ เอามาเป็นข้อคิดให้เราได้ศึกษากัน ส่วนเรื่องไวรัสโค้ชก็เก็บคะแนนแค่ของคลิปที่แล้วนะครับ ใครยังไม่ส่งก็ส่งส่งด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไม่มีอะไรแล้วนะครับครูก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ